ทุกข์ทั้งโลกโฮมอยู่ในใจเฮา คำผญาธรรมบทนี้ปรากฏในหนังสือรำลึกวันวาน โดยหลวงตาทองคำจารุวัณโณ ซึ่งเล่าถึงโอวาทของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไว้ว่า ทุกข์ตั้งแต่ในขันธ์ห้า โฮมมาขันธ์สี่ ทุกข์ตั้งแต่ในโลกนี้ โฮมข่อยผู้เดียว ทุกข์ตั้งแต่ในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งเป็นตัวก่อทุกข์แท้ๆ เพราะเป็นของไม่เที่ยง เป็นภาระให้ต้องยึด ต้องแบก ต้องเสวยผลอยู่ตลอด โฮมมาขันธ์สี่ เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไป จะเห็นว่า ทุกข์ก็ยังซ้อนอยู่ในขันธ์สี่ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เพราะแม้จะละรูปขันธ์ไป ก็ยังมีเวทนา ความจำ ความคิดปรุงแต่ง และความรู้สึกตัวที่ยังเต็มไปด้วยทุกข์ ทุกข์ตั้งแต่ในโลกนี้ ชี้ว่า ทุกข์ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ไม่ได้มีอยู่เฉพาะชาติหน้า หรือโลกอื่น แต่มีอยู่ในโลกนี้เอง ในกายใจของเรานี้เอง โฮมข่อยผู้เดียว คำว่าโฮม ภาษาอีสานหมายถึงรวม หรือสุมรวมเข้ามา หลวงปู่มั่นจึงชี้ว่า ที่สุดแล้วทุกข์ทั้งหลาย โฮมเข้ามาที่ตัวเรานี้เอง เป็นภาระที่เราต้องรับ ต้องเผชิญ ไม่มีใครมารับแทน โอวาทนี้เตือนให้เห็นตามจริงว่า ต้นตอของทุกข์ในขันธ์ห้า ซึ่งเป็นตัวตนของเรานี่เอง ทุกข์ทั้งหลายในโลก ก็ล้วนโฮมมาที่ใจดวงนี้ผู้เดียว ไม่มีใครจะแบ่งเบาแทนได้ เราจึงต้องเรียนรู้ รู้จักปล่อยวาง ไม่ไปยึดถือขันธ์ห้า เป็นตัวเราของเรา จึงจะพ้นจากกองทุกข์ได้